คุยกันวันเสาร์ช่วง Style Unlimited
ครับหลังจากที่เที่ยวกันมาทั้งวันนะครับอยู่ที่สวนสัตว์โคราชมาแล้ว ช่วงนี้เรามาอยู่ที่โรงแรมสีมาธานีนะครับผมจะอยู่ในห้องอาหารชื่อว่าในเรือนนะครับห้องอาหารในเรือนแล้วอยู่พร้อมกับคุณขวัญชัยวิมลศักดิ์พีรกุลผู้ช่วยผู้จัดการอาหารและเครื่องดื่มครับสวัสดีครับคุณขวัญชัยครับ
สวัสดีครับ
ห้องอาหารในเรือนได้ข่าวว่าเป็นห้องอาหารที่
ครับ
popular ที่สุดแห่งหนึ่งในโคราชเลย
ก็ผมว่ามันก็ดีที่สุดในโคราชนะตอนนี้นะครับ
ถือว่าดีที่สุด
ครับผม
ทำไมฮะทำไม
ถ้าเป็น ถ้าเป็นเป็นระดับบุฟเฟ่ต์ด้วยกันนะครับเพราะว่าเรามีความหลากหลายและความคุ้มค่ามากกว่า
อืม ครับ
ครับผม
คือเน้นบุฟเฟ่เลย
เราเน้นบุฟเฟ่ต์เลย
กลางวันเย็น
เช้ากลางวันเย็น
บุฟเฟ่หมดเช้ากลางวันเย็น
สามมื้อเลยครับ
สามมื้อเลย
ครับผม
ไหนหลากหลายยังไงคุณขวัญชัยพาผมเดินดูหน่อยได้ไหม
เชิญทางนี้เลยครับ
ครับผม
อันนี้เป็นสไตล์มื้อค่ำนะครับ
ฮะ
เราจะเน้นสไตล์เป็น ญี่ปุ่นเป็น Japanese นะครับ
อ๋อ ฮะ
โซนของเราเนี่ยมุมเนี้ยจะเป็นอาหารญี่ปุ่นทั้งหมดเลย
อาหารญี่ปุ่นก็
จะมี
basic
ครับผม จะมี
เอ่อซูชิซาชิมิ
ใช่ครับซูชิ
ปลาดิบ
ครับ
นะครับ
ในราคาแค่สองร้อยแปดสิบบาทเน็ต
ต่อหัว
ใช่ต่อท่านแค่นั้นเอง
กินได้แต่ญี่ปุ่น
ไม่ครับ ทานได้ครบเลยครับ ทานได้ครบ
ทานได้ครบอ๋อแต่ญี่ปุ่นนี่
ครับผม
popular มากเลยทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนนี้เป็น fever ครับ
อืม
ทั่วไป
ทั่วไปแน่
ทุกคนนี้
โคราชด้วย
ใช่ครับ
ฮิตเลย
ตามห้างนี่ทุกคนจะแน่นมากเลย
อืม
ตามห้างที่ไปทานต่อท่านนี่
อืม
หัวหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าห้าร้อยแล้วแต่ของเราเนี่ยสองร้อยแปดสิบเท่านั้นเอง
อืม ญี่ปุ่นที่เนี่ยมีอะไรพิเศษหรือเปล่า
ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษก็คือหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊ว
อืม อ๋อ
อยู่ในไลน์บุฟเฟ่ต์เหมือนกัน
อยู่ในร้านบุฟเฟ่
นะเราไม่มีญี่ปุ่นแค่นี้เรายังมีทางอื่นอีก
ทางนี้ก็เป็นอีกใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วตรงนี้เป็น
เป็นชุดผัดผักครับอีกมุมหนึ่งนะครับผม
อ๋อแต่ว่าครัวนี้ก็เปิดผมเห็นนี่เชฟทำปลาดิบอยู่เนี่ย
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าจะทำปลาดิบเข้าปั้นแล้วก็ทำปุ๊บใหม่ๆสดๆแล้วก็
ฮะ ฮะ อ๋อก็วางตรงนู้น
แล้วไปวางตรงโน้น
และตรงนี้เป็นผักผักนี่ทำอะไรฮะ
ตอนนี้ผัด เป็นผัดผัก
ไม่ไม่ใช่สลัด
ไม่ใช่สลัด
อ๋อนี่ผัดผัก
สลัดอีกฝั่งหนึ่งครับนี่เป็นผัดผักไฟแดง
อ๋อ ครับ
ครับผมสามารถเลือกตามตัดอัธยาศัยได้เลยพี่ปุ้มจะเลือกสักจานฮะ
ได้เลย เลือก
แล้วเดี๋ยวให้ทางเชฟเขาผัดให้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทานข้างใน
แล้วแล้วไฟแดงจริงหรือเปล่า
ไฟแดงจริงครับ
ผสมกันได้ป่ะเนี่ยไฟแดงเนี่ย
ได้ครับได้ทุกอย่างเลยครับ
อ๋อลองลองตรงไหนนะ
นะ
ฮะอ๋อแล้วเลือกไปแล้วก็เขาก็จะไปผัดให้
ใช่ครับเดี๋ยวส่งไปทางครัวปุ๊บเขาจะผัดให้เลย
อ่า อ่า เดี๋ยวส่งให้เขาผัดให้หน่อย
ครับผมเป็นไฟแดงนะครับ
ครับผม
นะแล้วถัดมานะครับ
อ่า
ถัดมาตรงนี้จะเป็นสเต็กนะครับ
อ่า
สเต็กก็เลือกตามอัธยาศัยเช่นกัน
ครับ
ก็คือเราจะมีสเต็กปลานะครับเป็นปลา อ่าโซนะครับ
อืม
แล้วก็ไส้กรอกเป็นสเต็กหมู
อ๋อนี่ก็สเต็กก็คืออ่าฮะ
สเต็กไก่ ครับผม
เพราะฉะนั้นก็
ก็
ครบ
จะก็คือจะมี
เสียบไม้เป็นบาร์บีคิวไว้ก็มี
ใช่ครับฮะ
โอ้เยอะนะ
นี้ยังไม่หมดนะครับ
เออ
ยังเหลืออีก
เดี๋ยวก่อนธรรมดาหมดไหมไอผมถามแบบคนที่บริหารงานบุฟเฟ่ต์มาเนี่ย
หมดคือ
อาหารหมดไหมวันวันหนึ่งเนี่ย
อาหาร ไม่หมด เพราะเพราะเรามีสต็อกพอกับจำนวนลูกค้า
ไม่หมด อ๋อก็คือไม่มีวันหมด
ไม่มีหมด
แต่ก็สด
สดตลอด
สดตลอดเพราะว่าคนเยอะนี่ได้ข่าว
ครับ เรา forecast ลูกค้าไว้อย่างเช่นวันหนึ่งเราประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ท่าน
ครับ
เราก็มี over ไว้ก่อน
อืม
สักหน่อยหนึ่งเสมอ
อืม
ส่วนใหญ่จะไม่ไม่การไม่เกิน forecast เรา
อืม
แล้วเราจะอาหารเราต้องใหม่เสมอ
รับได้กี่คนร้านเนี้ยคนกรุงเทพดูไม่รู้คน
สอง สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยท่าน
โอ้โหได้เลย
seat นะฮะ นั่งได้สบายสบาย
ฮะ ฮะหมุนเวียนกันได้สบายๆมาได้ทั้งกลางวันทั้งเย็น
สบายเลยครับ ใช่ครับ
อ่าตรงนี้เป็น
แล้วถัดไปนะครับผม
สเต็กเสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็ออกสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ ออกสเต็กเหมือนกัน
อืม
ออกเป็นเทปังสเต็ก
อือฮึอืม
นะครับ เลือกตามใจชอบเช่นกัน
อืม
นะครับ ตรงเทปังสเต็กก็ยังมีอีกมุมหนึ่งเป็นสปาเกตตี้
ครับ ครับ
สามารถเลือกสั่งได้เลย
เลือกได้
เหมือนกันอยู่ในบุฟเฟ่ต์เช่นเดียวกัน
เขาบอกกรุณาวางบัตร
ใช่ครับเพราะบนโต๊ะอาหารจะมีบัตรเบอร์แล้วมาวาง
หมายเลขโต๊ะที่นี่ ออกง่ายเลยพอสั่งปั๊บก็วาง
ใช่ครับ
เขาก็รู้
ครับผม
ฮะนี่ไฟแดงขึ้นจริงๆอืมให้รู้ไว้ซะบ้างของจริง
ฮะ
แล้วมุมนี้ก็ยังดูเป็นญี่ปุ่นอยู่นี่คุณขวัญชัย
ใช่ครับมุมนี้ยังเป็นมุมญี่ปุ่นต่อต่อเนื่องกันนะครับ
ฮะ ฮะ ฮะ
ด้านนี้จะเป็นโซบะเย็นกับแซลมอนเย็นนะครับ
อืม
ออกเป็นสไตล์ที่ลูกค้าชอบ
นี่เทมปุระ
ใช่ครับ อันนี้เป็นเทมปุระ
ฮะ
นี่จะเป็นไข่ตุ๋นนะครับ
อ๋อนี่หัวปลาที่พูดถึงอ๋อ
ใช่ครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นของเดือนนี้นะครับแต่พอเดือนหน้าเราจะเปลี่ยนแล้ว
ครับ เป็น
เป็นเทปัง
อ๋อเป็นเทปัง
แต่เทปังนี่เราไม่ออกเป็นลายๆ เราจะทำเป็นที่ต่อที่
แล้วแล้วคุณขวัญชัยเปลี่ยนเมนูยังไงอยากกินอะไรแล้วก็เปลี่ยนหรือเปล่า
อ๋อไม่ครับ เรามีความตอบรับเป็น questionnaire ให้ลูกค้าเลือกว่าเออ
อ๋อลูกค้าเป็นคนเลือก
ใช่ครับว่าชอบเรามุกจะมีสิบรายการชอบอันไหน
อยาก ครับ
แล้วดูดูโหวตว่าเออน่าจะเป็นทางนี้ได้
อืม อืม อ๋อเราก็ทำให้อ่าแหมทันสมัยนะ
ใช่ครับ ครับ
ตามใจลูกค้าเลย
อันนี้เป็นสไตล์นานาชาติครับ
ทางนี้เป็น
ไทยจีนฝรั่งครับ
อืมฮะ โคราชนี่มีอาหารพิเศษไหม
มีครับก็มีผัดหมี่โคราช
ใช่
แต่ว่าเราจะออกเป็นมื้อกลางวัน กลางคืน
เราไปอ๋อนี่มื้อกลางวันโอเค
ใช่ครับ เพราะว่าจะเป็นกลางวันเราคอนเซปต์
อ่าเขาใช่คนไทยคนไทย
คอนเซปต์เราเป็นพื้นบ้าน
อือฮึ
กลางคืนเราเป็นอินเตอร์ ญี่ปุ่น
อืมอื
Japan
ม
เป็นออกสไตล์นี้
โอเคไม่ปนกัน
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็เป็นอินเตอร์ไทยข้าวผัดอะไรก็ว่าไป
ใช่ครับ นี่ก็ข้าวเปล่าครับผมขอโทษนะครับ
นะครับ โอเคครับ
เปิดให้ดูอันนี้เป็นข้าวสวย
อืม มา
ร้อนๆครับ
ข้าวจริงแน่นอน <laughs> นะครับส่วนด้านนี้คุณขวัญชัย
อันนี้ก็เป็นอีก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 มุมหนึ่งเป็นข้าวต้มครับ
อันนี้ก็คุ้นๆนะเนี่ยอืม ครับ
ข้าวต้มอันนี้เราจะจัดไว้ให้ลูกค้า
ข้าวต้มตับ
ครับผมลูกค้าที่แบบว่าไม่อยากทานพวกของหนักๆพวกสเต็กพวกอย่างอื่นแล้วเป็นพวกลูกค้าผู้ใหญ่หน่อย
อืม อืม
มาครอบครัวแล้วเออมีข้าวต้มให้เราเขาทานซะหน่อย
อืม กลางคืนนี้เปิดถึงกี่โมง
ถึงห้าทุ่มครับ
ถึงห้าทุ่มมีบุฟเฟ่ถึงห้าทุ่มป่ะ
บุฟเฟ่ถึงสี่ทุ่มครับ
บุฟเฟ่ถึงสี่ทุ่ม
เราแต่เราปิดห้าทุ่ม
อ๋อเพราะฉะนั้นใครไปทัวร์ไปเที่ยวมาเข้ามาก็ยังทันค่ำก็ยังทัน
ใช่ครับ ก็ยังสามารถทานได้สามารถสำรองที่นั่งแล้วก็แบบเอ้ยยังมายังจะมาต่อ
ฮะ
เราก็สามารถเปิดรองรับได้อยู่
อืม เพราะเมื่อกี้คุณขวัญชัยบอกแล้วอาหารพอแน่นอน
พอแน่นอนครับ
นะแน่นอนนะครับข้าวต้มแล้วก็มา
ฮะ เป็นช่วงที่เป็นของว่างครับทานเล่นก่อนครับ
เป็นของว่างอืม
อันนี้ก็มาทานเล่นก่อน
อ๋อครบครบเครื่องจริงๆนะ
ใช่ครับ
อืมมีอะไรคุกเขาทำอะไรพิเศษไหมเนี่ยที่นี่
อันนี้ก็คือปกติก็คือต้องทำ
อืม
standard ของเขาอยู่แล้ว
ถ้าเกิดถามคุณขวัญชัยบอกว่าบุฟเฟ่ที่จานเด็ดที่สุด ยกเว้นที่โปรโมทอยู่เนี่ย
ของที่นี่ นะ
อ่าที่นี่คืออะไร
บุฟเฟ่ของเราก็คือถ้าอยู่ในนั้นก็คือเป็นอาหารญี่ปุ่น
อืม อ๋อญี่ปุ่นที่คนอยากมากินอยากมา
ถ้าเป็นกลางคืน ทุกคนต้องไปทาน
อืม
อย่างเช่นปลาแซลมอน
อืม
ทุกคนก็ต้องทานละปลาดิบล้วนๆสดจริงๆ
อืม ถือว่าเด็ด
เด็ดจริงๆฮะแล้วทานไม่ทานไม่มีแบบว่าไม่ไม่ไม่หยุดเลย
เด็ดจริงๆอืม
เราเสริมตลอด
อืมผมเริ่มเริ่มลายไหลแล้วอ้าวเราทัวร์กันต่อก่อนนะครับ
บาง อันนี้เป็นยำครับ
ฮะ
เป็นยำแบบว่าเป็นเมี่ยง
เมียงเวียดนาม
ใช่ครับออกเป็น style ออกว่าเป็นของว่างทานเล่น
อืม อ๋อนี่นานาชาติจริงๆโซนนี้อาหารฝรั่งแน่นอน
ๆใช่ครับโซนนี้จะเป็น
ด้านนี้เป็นสลัด
อ่าฝั่งนี้เป็นสลัด
เอ่อด้านนี้เป็นพวกเนื้อ
แล้วฝั่งนี้ style ยุโรป
ยุโรป
ที่เราทำสำเร็จแล้ว
อืม
นอกเหนือจากสเต็กด้านนู้น
อ๋อนั่นคือสเต็กทำให้อันนั้นเราทำให้
ใช่ครับ ใช่ครับแต่ทางนี้ทางเราทำให้
อ่า ใครอยากมาหั่นหั่นอะไรได้เองหมด
ใช่เพื่อเพื่อแบบไม่อยากรอนาน
ครับ
อ่ะก็จะเป็นแบบว่าเป็นออกเป็นเรโชข้างบน
อืมฮะ
นะครับแล้วก็เป็นสเต็กแล้วก็สไลด์เอาเองเลย
อืม สไลด์เอาเองได้เลยตามใจชอบ
ครับผม ใช่ครับ
มีซุป
ฮะมีมีซุปอยู่ด้านโน้นมีขนมปังครับผม
อ๋อนี่ซุปอ๋อนี่อ่าขนมปังโอเค
นะมีพวกผัดผักนี่เป็นผัดผักเป็นสตู
นี่คืออะไร อ๋อโอ้อาหารก็หลายอย่างเนาะ
ใช่ครับเป็นสตู
ฮะ เชฟไม่เหนื่อยเหรอทำกัน
โอ้เขามีหลายตำแหน่งเขาแบ่งแบ่งกันครับ
อะไร ทำไมกันทำ
ครับผมเขาแบ่งเป็นเป็นแผนก
บางคนเก่งญี่ปุ่นบางคนเก่ง
ใช่ครับเพราะว่าเชฟเราจะจ้างมาแต่ละแต่ละสังกัดอย่างญี่ปุ่นเราก็จ้างญี่ปุ่น
เอ่อ ครับ ครับ อืม
ยุโรปเราจ้างยุโรป
อืม
เพื่อให้รสชาติกลมกล่อมให้ลูกค้าแบบชัดเจนจริงๆแล้วก็มีน้ำทานรวมบุฟเฟ่ด้วย
อืม น้ำ น้ำแน่นอน
ฮะ
ตรงนี้เป็นของหวาน
อ่าใช่ครับอันนี้
มีไทย
มีไทย
ไทยฝรั่ง
มีครับมีไทยมียุโรปฮะ
ฮะ อืมเค้กทำเอง
เค้กทำเองครับ homemade ครับของสีมาเองเลยครับ
เหรอฮะ อ๋อของซีมาเองเลย
เราสามารถทานที่นี่ก็ได้ถ้าชอบสามารถสั่งอยู่ด้านบนก็ได้เป็นเบเกอรี่ของเรา
อืม แหมสมเป็นผู้จัดการ เอฟ แอนด์ บี มากขายของได้ตลอดนะแสดงว่ากลับยกกลับบ้านได้แต่ไม่ได้ยกตกตรงนี้นะ
<laughs> ต้องไปซื้อข้างบนครับผม
ไปซื้อข้างบนโอเคครับ เดี๋ยวผมน้ำลายไหลแล้วเชฟบอกว่ามีอาหารอื่นมีมีอีกหลาย outlet ในนี้เดี๋ยวเราไปนั่งชิมกัน
ใช่ครับครับผม จะ นะครับเดี๋ยวผมจะลองจัดอาหารไว้ลองลองดูว่าลองพี่จะไม่ทราบว่าจะชอบตรงไหน
นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับครับท่านผู้ชมครับยังตอนนี้นั่งอยู่ที่ห้องอาหารในเรือนกับคุณขวัญชัยนะครับหลังจากที่ทัวร์บุฟเฟ่กันมาแล้วเนี่ยในเรือนมาจากไหนนะคุณขวัญชัย
ในเรือนเมื่อก่อนมันเป็นซุ้มซุ้มซุ้ม
ครับ
นั่งแล้วแบบสบายสบายแล้วพอเราปรับปรุงใหม่มันก็ยังใช้ชื่อในเรือนอยู่
อืม ก็ในเรือน
ครับผม
อยู่ในเรือน
ฮะ
อืม
นั่งเหมือนอยู่ในบ้านของตัวเอง
อ่า นั่งอยู่บ้านมีอาหารในในบ้านที่เมื่อกี้เราเดินดูกันอยู่
ใช่ครับ
แต่ตรงนี้ไม่ใช่ในบ้านแล้วนี่นี่อาหารจีนนี่
ใช่ครับนี่เป็นอาหารจีน
ครับ ครับ
เป็นห้อง The Emperor ครับเป็นห้องอาหารจีนของเรานะครับ
อืม โอ้ Emperor เลยนะ
ใช่ครับ
อืม
จักรพรรดินะครับ
จักรพรรดิแน่นอนอันนี้คือ
เป็ดปักกิ่งครับ
นี่คือตัว show off
เป็นตัว show off ของเรา
ตัวแสดงเลย
ใช่ครับ
ฮะ
แล้วตัวเนี้ยเป็นตัวที่ลูกค้าชอบสั่งมากที่สุด
อ๋อตัวแสดงนี่ผมกินอย่างนี้ไม่ได้ต้อง วานเชฟเขาแล่ให้ใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวต้องรบกวนเชฟ
อ้าว อ้าวรบกวน
ไป
เชฟ
แล่ให้
แล่ให้หน่อยคุณขวัญชัยคุณขวัญชัยอยู่ในวงการมานานอะทำไมคนไทยชอบกินเป็ดปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่งผมว่าเป็นอะไรที่ทานง่ายแล้วก็ popular
อืม